Action.
ที่พักตรงนี้ ค่อนข้างจะสวยมากนะครับ ก็คือ ติดตรงธารน้ำตก บรรยากาศจะจะไม่เหมือนตรงอื่นนิดนึง คือน้ำจะเชี่ยวอยู่ตลอดเวลา แต่ภาพด้านหลังเนี่ยคือสวย แล้วก็ บ้านพัก ติดกับ บรรยากาศป่าไม้แบบร่มรื่นมากๆเลยนะครับ มีเสียงจิ้งหรีดเสียงนก ธรรมชาติล้วนๆนะครับ ต้นไม้ต้นไฟบ้านก็ค่อนข้างกว้าง กว้างน่าจะนอนได้เป็นเป็นร้อยฮะ
อืม
ถ้ามา
น้ำลึกไหมน้ำลึกไหม
มาเป็นหมู่คณะนี่
ตรงนี้น้ำลึกด้วยนะเนี่ย น้ำลึกแบบว่ากระโดดเล่นได้ แล้วก็มีน้ำตก นะครับ บรรยากาศขุนเขา